ครับหัวหน้าส่วนราชการ และพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านครับกับผมในนามของ เจ้าของพื้นที่นะครับกับผมสิบเอกกิตินันท์รักปานนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 4 ตำบลควนขนุนครับ นะครับสำหรับโครงการนี้นะครับมันเกิดได้นะครับจากความร่วมมือนะครับของพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับในตำบลควนขนุนนะครับเนื่องจากตำบลเรานะครับมีความเข้มแข็งนะครับและมีความพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ ที่จะช่วยเหลือนะครับในส่วนของผู้ยากไร้นะครับผู้ด้อยโอกาสต่างๆนะครับเราจะลงพื้นที่ร่วมกันทั้งหมดนะครับเราจะไม่ทิ้งกันนะครับ การที่เราได้มานะครับซึ่งการในโครงการของการจิบน้ำชาเสวนานี้นะครับเราได้นั่งปรึกษากันนะครับ ทั้งชาวบ้านแกนนำต่างๆนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ผู้ช่วยนะครับแล้วก็ทางเทศบาลนะครับเราได้ปรึกษากันนะครับหาวิธีหาแนวทางในการปฏิบัติงานนะครับว่าจะทำกันยังไงนะครับและก็ได้มติขึ้นมาในการเลี้ยงน้ำชานะครับ การเลี้ยงน้ำชานี้นะครับที่เราได้ทำมานะครับ เราจะมีขนมนะครับ จากชาวบ้านนะครับชาวบ้านจะมีจิตอาสานะครับเนื่องจากเรามีความตั้งใจที่จะช่วยเหลือกันจริงๆนะครับชาวบ้านจะทำ ต้มนะครับทำขนมไม้ขนมโกแล้วก็ ขนมหลายๆอย่างนะครับเนื่องจากเราไม่ต้องลงทุนเลยนะครับ นั่นถือว่าเรา ได้ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็ เลี้ยงน้ำชานะครับคนที่มาชงน้ำชาเขาก็ มาชงให้ฟรีนะครับ อันนี้ผมก็ คนเขาชาวบ้านเขาได้เห็นนะครับว่า ทีมท้องถิ่นเรานะครับ ได้มีความตั้งใจจริงที่จะช่วยนะครับและการช่วยนี้นะครับพวกผู้ใหญ่ผู้ช่วยนะครับกำนันนะครับได้ออกไปเดินนะครับถึงบ้านนะครับ นอกพื้นที่เราก็ทำการเชิญนะครับ คือผลสรุปออกมาก็เป็นที่น่าพอใจนะครับได้เงิน 110,000 กว่าบาทนะครับ หวังว่านะครับหลังจากนี้นะครับทางตำบลเราจะเดินหน้าและพัฒนา ต่อไปนะครับจะหาวิธีอย่างไรก็ปรึกษากันต่อไปครับขอบคุณครับ